อาจารย์เทพมนตรีลิมปพยอมเมื่อวานนี้อัปเดตความคืบหน้า ด้วยการแจ้งผ่าน เฟซบุ๊ก นะฮะ คดีที่คุณปิยบุตรถูกกล่าวหาตามมาตราหนึ่งหนึ่งสอง อัยการสูงสุดสั่งสอบเพิ่มอีกสี่ประเด็นนะฮะ แล้วทีมข่าว TOPNEWS เนี่ยก็สอบถามเพิ่มเติมจากอาจารย์เทพมนตรีว่าเอ๊ะคดีนี้เป็นยังไง อาจารย์เทพมนตรีบอกว่าตนเองเนี่ยไปรวบรวมการโพสต์เฟซบุ๊ก การแสดงความเห็นข้อเขียนต่างๆของนายปิยบุตร ที่เห็นว่าอาจเข้าข่ายความผิดตามมาตราหนึ่งหนึ่งสองรวมไปถึงพรบคอม แปดข้อความ แจ้งความที่สน.ดุสิตตั้งแต่พฤศจิกาหกเจ็ด ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็ได้สอบปากคำปิยบุตรนะแล้วก็พบว่าบางข้อความพฤศจิกาหกเจ็ด
พฤศจิกาหก หกเจ็ด ยังไม่ถึง
ถ้าอย่างนั้นข้อมูลผิด
อ่า หรือไปแจ้งความที่สอน
นะ
อืม
สิบเจ็ดพฤศจิกาหกเจ็ดน่าจะปีที่แล้ว
อ่า
น่าจะเป็นปีที่แล้ว
หกหกค่ะ
นะ แล้วก็ข้อความที่พบว่าเข้าข่ายเนี่ยคือข้อความที่โพสต์เมื่อยี่สิบสี่ตุลาหกสี่ นะ พนักงานสอบสวนก็เลยส่งอัยการ ปรากฏว่าคุณปิยบุตรยื่นร้องขอความเป็นธรรมต่ออัยการสูงสุด
ค่ะ
นะจนกระทั่งล่าสุด นะก็เลยข้อมูลเพิ่มเติมก็เลยเอามาอัปเดตว่าอัยการสูงสุดสั่งสอบเพิ่มอีกสี่ประเด็น เพราะฉะนั้นคดียังไม่ได้ไปไหน
อืม
ยังไม่ได้ไปถึงศาล
ค่ะ
ยังอยู่ในชั้นอัยการที่ให้สอบเพิ่มสำหรับคุณปิยบุตรแสงกนกกุล
ค่ะ
นะช่วงหลังเนี่ยก็คุณปิยบุตร นะก็ยังเคลื่อนไหวแต่ว่าไม่ได้ไป เอ่อเคลื่อนไหวกับพรรคก้าวไกลนะ
ค่ะ
นะ พรรคประชาชนแต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการพูดนะ
อืม
ทำเป็นรายการนะแสดงความเห็นเรื่องโน้นเรื่องนี้ไป นะอันนี้คือเรื่องการเมืองของสามนิ้ว แล้วก็ความคืบหน้าของคดีกรณีขายทองออนไลน์แล้วก็กลายมาเป็นคดีฉ้อโกงประชาชน เมื่อวานนี้ก็ยังไม่มีความคืบหน้าอะไร นอกจากการนอนในเรือนจำต่อไป จนกว่าพนักงานสอบสวนเนี่ยจะสอบแล้วเสร็จนะแล้วก็รอดูการยื่นขอปล่อยตัวชั่วคราวก็คงจะยื่นนะแต่ว่าทีนี้ศาลท่านจะให้หรือเปล่า
อืม
นั่นก็คือกรณีของ คุณตั๊กแล้วก็คุณเบียร์ ทั้งคู่ก็ยังนอนเรือนจำต่อนะครับ
ค่ะ
แต่ทีนี้ในโลกโซเชียลเนี่ยก็ได้มีการขยายความ ว่าการกระทำของทั้งคู่ หลายเรื่องนะอันไหนจริงบ้าง แล้วทรัพย์สินที่อวดอ้างเนี่ยอันไหนเป็นของตนจริงๆบ้าง แล้วอันไหนไปอยู่ที่ไหนแล้วบ้างตอนนี้เพราะปปงเนี่ยต้องสืบทรัพย์
อืม ค่ะ
อย่างเช่นกรณีนี้ครับ เรื่องของพูลวิลล่าหรูที่พัทยา นะ ซึ่งล่าสุดเนี่ยทางพูลวิลล่าหรูเนี่ยเขาออกมายืนยันว่า ตั๊กไม่ใช่เจ้าของแต่มาถ่ายทำคอนเทนต์
ค่ะ อืม
นะแล้วมาทำเป็นเหมือนเจ้าของ นะเอาเดี๋ยวลองคลิปนี้ดูคลิปนี้นิดนึงฮะ
วันนี้มาลงเสาเอก นะคะ โครงการปูล่าพัทยา ก็ใส่ชุดผ้าธงผ้าไทย วันนี้แต่งตัวเบาๆค่ะแบบเบามากเลยนะคะ กระเป๋าสามล้าน สวยไหมคะ ทองคำเก้าสิบเก้านะคะ เข็มขัดด้วยค่ะ เข็มขัดอีกสองล้านนะคะ แล้วก็นาฬิกาสิบล้านค่ะ แล้วก็มากับ ลัมโบกินี่นะคะวันนี้ นะคะ นี่ก็คือ โครงการที่เราได้ทำการก่อสร้างนะคะ อนาคตใครอยากจะมาเที่ยวพัทยา อยากได้บ้านพักสวยๆ ต้องมาเช่าพูลล่าตักนะคะ นี่
คือพูดเหมือนกับว่าเป็น พูลวิลล่าของตัวเอง
อืม
นะแต่ล่าสุดเจ้าของเนี่ยบอกว่าไม่ใช่
ค่ะ
นะ นะแต่ทั้งหมดก็จะต้องถูกสอบนะ
ค่ะ
ว่าจริงๆมันคืออะไรกันแน่
อืม
นะเพราะว่ามันก็มีไปได้หลายแบบไงถ้าเกิดเคยอวดอ้างว่าเป็นของตนเองและเป็นของตนเองจริงๆบางกรณีนะแต่พอรู้ข่าวว่าจะถูกสอบ
อืม ค่ะ อืม
ก็แน่นอนก็จะมีแรงจูงใจที่จะต้องตัดออกไปจากของตนเองเพื่อจะรอดไง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นความจริงคืออะไรความจริงมีหนึ่งเดียว คนที่ต้องตรวจสอบก็คือปปงฮะและไม่ใช่แค่ทรัพย์สินรายการนี้ยังมีอีกหลายรายการโฉนดที่ดินนะกระเป๋าหรูๆหายไปไหนหมดนาฬิกาหรูๆนะแล้วก็เงินสดนะ
อืม
ที่เคยเก็บเอาไว้ไปไหนหมด อยู่ในตู้เซฟมีเท่าไหร่กันแน่ที่มีการตรวจยึดไป
ค่ะ
อันนี้เจ้าหน้าที่เนี่ยก็จะต้องชี้แจง นะอันนี้คือเรื่องความคืบหน้าของคดีนี้ แล้วก็รวมไปถึงสำนักงานตำรวจแห่งชาติล่าสุดนะฮะเมื่อวานนี้ได้มีการเตือน เตือนไปยังลุงป้าน้าอาทั้งหลายที่เพิ่งจะเกษียณ
และข้อมูลส่วนบุคคล
นะ มันจะมีมิจฉาชีพ
สามสิบกันยายนที่ผ่านมา
นะมิจฉาชีพจะทำยังไงฮะ
การ
นี่
มิจฉาชีพอาจฉวยโอกาส แอบอ้าง เป็นหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับสิทธิประโยชน์ของผู้เกษียณเช่นกรมบัญชีกลางกรมสรรพากรหรือหน่วยงานสวัสดิการของผู้เกษียณอายุราชการ มาหลอกลวงเอาเงินหรือไม่ก็ขโมยข้อมูลส่วนบุคคลเมื่อท่านได้รับโทรศัพท์หรือการติดต่อจากบุคคลที่อ้างถึงหน่วยงานดังกล่าว อย่าเพิ่งเชื่ออย่ารีบโอนเงินอย่ากดลิงก์ ให้โทรศัพท์สอบถามหน่วยงานโดยตรงว่าจริงหรือไม่อย่างไร สุดท้าย หากท่านหลงเชื่อตกเป็นเหยื่อให้รีบแจ้งความที่สถานีตำรวจใกล้บ้านท่านหรือแจ้งความออนไลน์ ที่หมายเลขโทรศัพท์หนึ่งสี่สี่หนึ่งตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง ด้วยความปรารถนาดีจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติครับ
อ่านี่สำนักงานตำรวจ
อืม
ตำรวจเตือนภัย
แห่งชาติเตือนภัย
ค่ะ
มิจฉาชีพตบทรัพย์ผู้เกษียณ
นะเพราะว่าผู้เกษียณเนี่ย
หลอกเอาเงินและข้อมูลส่วนบุคคล
เป็นผู้ที่มีเงินนะ
เมื่อวันที่สามสิบกันยายนที่ผ่านมา
ค่ะ
นะมีทรัพย์สิน
เป็นวันเกษียณ
เพราะฉะนั้นจะเป็นเป้าหมายของมิจฉาชีพได้
อืม
เพราะฉะนั้นคุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณตาคุณยายที่ดูอยู่
ค่ะ
นะก็จะได้มีข้อคิดเอาไว้เตือนเตือนตัวเองเวลามีอะไรเข้ามาแบบนี้นะ
ค่ะ
นะต้องระมัดระวัง แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งเมื่อวานนี้ที่มีการแถลงข่าวนะฮะสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลท่านผู้ชมคงจำได้เรื่องของสลากตัวเลขสามหลัก มาแล้วครับ เป็นการแถลงแจกแจงรายละเอียด นะว่าจะเริ่มทดลองขายเมื่อไหร่แล้วน่าจะเริ่มขายจริงได้เมื่อไหร่ เมื่อวานนี้รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ธนวัฒน์พลวิชัยกรรมการและโฆษก คณะกรรมการสลากกินแบ่งรัฐบาล แล้วก็ด้วยพร้อมด้วยพันโทหนุนสันสนาคม
สามารถซื้อในแอปเป๋าตังโดยออนไลน์นะครับเปิดเข้าไปซื้อได้เลย
นะท่านผู้อำนวยการสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล เมื่อวานนี้แถลงเดินหน้าโครงการสลากกินแบ่งรัฐบาลตัวเลขสามหลัก
เอ็น สามไม่ใช่อย่างนั้น เอ็นสามเนี่ยท่านต้องมีแอปเป๋า
ผลิตภัณฑ์ใหม่ของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลครับ
ที่จุดซื้อ
นะ จะเริ่มดำเนินการนะครับ นะก็คืองวดหนึ่งพฤศจิกายน นะแต่ว่าจะเปิดขายทั่วไปเนี่ยนะก็น่าจะเป็นปีหน้านะ เนี่ยแล้วรายละเอียดมันเป็นยังไงทีนี้นะเดี๋ยวเราไปฟังเบื้องต้นนะฮะในการแถลงเมื่อวานครับ
ก็อย่างที่ท่านอาจารย์ธนวัฒน์ได้ได้เรียนไปแล้วนะครับว่าเรา sandbox หกเดือนคำว่า sandbox เนี่ยมันจริงๆมันก็คือการขายจริงนั่นแหละนะครับเพียงแต่ว่าการขายจริงโดยร้านค้าของสำนักงานสลากเท่านั้นนะครับยังไม่ได้มีตัวแทนนะครับเป็นร้านค้าของสำนักงานสลากเท่านั้นแต่จุดจำหน่ายที่ไปตั้งเนี่ยนะครับสี่ร้อยจุดทั่วประเทศเนี่ยก็คือจุดสลากแปดสิบ นะครับเขาจะขาย นะครับให้เรานะครับโดยเป็นร้านค้าของสลากนะครับซึ่งซึ่งสี่ร้อยจุดเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมจะบอกอีกทีว่าเราสามารถหาดูได้ที่ไหนนะครับ ทราบอยู่แล้วว่า จุดสลากแปดสิบเนี่ยทั่วประเทศตอนนี้มีอยู่ประมาณ เก้าร้อย แปดร้อยกว่าจุดทั่วประเทศถูกไหมครับเราจะคัดเลือกประมาณสี่ร้อยจุด นะครับให้ครอบคลุม ทั้งประเทศนะครับ เพื่อที่จำหน่ายสลาก เอ็น สาม นะครับทีนี้อย่างที่ท่านอาจารย์บอกนั่นคือ sandbox นะครับก็คือจำหน่ายเองโดยร้านค้าสลากแต่จำหน่ายจริงนะครับและหลังจากนั้นเนี่ยช่วงเมษาก็จะมีตัวแทนเข้ามาแล้วนะครับ เราจำหน่ายรายการละยี่สิบบาทหรือว่าใบหนึ่งยี่สิบบาทนะครับซึ่งยี่สิบบาทเนี่ย ง่ายๆเลยคือ ผู้ซื้อเนี่ยนะครับจะต้องมี แอปเป๋าตังค์นะครับต้องมีแอปเป๋าตังค์ไม่สามารถที่จะซื้อ แบบออนไลน์ได้ปัจจุบันนี้ให้ท่านนึกภาพตามเหมือนสลาก แอล หก แบบดิจิตอลท่านสามารถซื้อในแอปเป๋าตังโดยออนไลน์ถูกไหมครับเปิดเข้าไปแล้วซื้อได้เลย แต่สลาก เอ็น สาม จะไม่ใช่อย่างนั้นสลาก เอ็น สาม เนี่ยท่านต้องมีแอปเป๋าตังนะครับ ไปสแกนที่จุดซื้อ นะครับมันจะมีฟีเจอร์เดี๋ยวเดี๋ยวก็จะมีการสาธิตนะครับการขายมีฟีเจอร์ เอ็น สาม พอเปิดเข้าไปปุ๊บมันก็จะให้สแกนอันนี้ฝั่งคนซื้อนะครับพูดง่ายๆว่าคนซื้อจะต้องมีแอปเป๋าตังค์ นะครับแล้วมีเมนู เอ็น สาม งอกขึ้นมาแล้วก็เปิดไปสแกนที่จุดจำหน่ายไม่ได้ขายแบบออนไลน์ต้องย้ำก็อย่างที่ท่าน
ไม่ได้ขายแบบออนไลน์
เรียนไปแล้วนะครับว่า
อืม
นะ
เรา
แต่ต้องซื้อจ่ายเงินกันผ่านแอปเป๋าตัง
ค่ะ
พูดง่ายๆแอปเป๋าตังใช้เป็นระบบจ่ายเงิน เพื่อควบคุมราคา
ค่ะ
นะ แล้วนอกจากนี้ คนที่เป็นตัวแทนจำหน่ายเนี่ยเดี๋ยวจะมีตัวแทนจำหน่าย นะแต่ช่วงนำร่องเนี่ยก็จะเป็นตัวแทนจำหน่ายเดิมที่มีอยู่ในระบบเป็นช่วง sandbox ก่อนแต่ขายจริง
ค่ะ อืม
นะก็ไปซื้อได้จริง ทีนี้รายละเอียดภาพใหญ่ก่อนจะมาถึง เอ็น สาม เนี่ย อาจารย์ธนวัฒน์ได้มีการฉายภาพให้เห็นเรื่องการแก้ปัญหาสลากเกินแปดสิบบาท ว่าดำเนินการมายังไงบ้างตอนนี้เข้าสู่ระยะของการแก้ปัญหาอย่างยั่งยืน ก็เลยมีแอปเป๋าตังขายสลากหกหลัก ก็คือสลากดิจิทัล ปัจจุบันนี้ขายไปถึงยี่สิบสี่ล้านฉบับ นะแล้วระหว่างงวดอีกสองล้านเป็นยี่สิบหกล้านฉบับ นั่นคือสลากดิจิทัลผ่านแอปเป๋าตังแปดสิบบาท ที่เราเห็นมาก่อนหน้านี้ ทำให้ประชาชนสามารถซื้อสลากได้แปดสิบบาทจริง นะแล้วเพื่อให้เกิดความยั่งยืนและครบมิติทีนี้ ก็จะเพิ่มเติมมาอีกก็คือสลากสามหลัก
ค่ะ
นะแล้วสลากสามหลักเนี่ย ขายกันที่ราคาเท่าไหร่อันนี้เป็นอีกผลิตภัณฑ์หนึ่งนะ ราคายี่สิบบาท นะแล้วก็ควบคุมราคาได้แน่นอนเพราะผ่านเป๋าตังไง
อืม ค่ะ
นะแล้วก็อายุของผู้ซื้อมันก็ถูกสกรีนผ่านเป๋าตังด้วย
ไม่ให้มีอายุต่ำกว่า ยี่สิบปีค่ะ
เพราะฉะนั้นมันจึงเป็นเครื่องมือที่ใช้การจ่ายเงินผ่านเป๋าตังเนี่ยมีประโยชน์แบบนี้
ค่ะ
แต่ในขณะเดียวกัน คนที่มาขายเนี่ยฝั่งผู้ขาย จะให้มีการมาเป็นตัวแทนจำหน่าย ก็เพื่อให้คนที่ต้องการมีอาชีพแล้วอาจบางส่วนอาจจะพลาดจากการเป็นตัวแทนจำหน่ายลอตเตอรี่หกหลักอ่ะ
ค่ะ
ก็มาเป็นตัวแทนจำหน่ายอันนี้ได้
อืม
แล้วไอ้สลากสามหลักเนี่ยก็ตามที่เราเคยนำเสนอเอาไว้ครับ นั่นก็คือมีทั้งสามตรงสามโต๊ดนะนี่รูปแบบผลิตภัณฑ์ฮะ จะมีรายละเอียดยังไงบ้างนะอันนี้คือข้อมูลประกอบการแถลงเมื่อวานนี้ฮะ นะ สลากตัวเลขสามหลัก นะนี่นะ จะมีรางวัลสามตรงสามสลับหลักนะสองตรงแล้วก็รางวัลพิเศษ
ค่ะ
นะ ซึ่งแต่ละรางวัลเนี่ยก็จะมีการจัดสรรเงิน นะเป็นตัวเลขที่ชัดเจน
อืม
ว่าร้อยละหกสิบของการขายนะเอามาเป็นเงิน รางวัลแล้วเงินรางวัลแต่ละประเภทแบ่งเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ
นะ แต่เงินรางวัลเนี่ยจะมากจะน้อยมันขึ้นอยู่กับคนถูกเยอะหรือคนถูกน้อย เพราะมันต้องหารเฉลี่ย
อืม ค่ะ
นะ นี่วิธีการ สำหรับตัวแทนจำหน่ายนะจะเป็นยังไงนะฮะมีการแถลงรายละเอียดกัน
ค่ะ
นะอันนี้คือข้อมูลประกอบเมื่อวานนี้ ทีนี้ไปฟังเพิ่มเติมฮะว่าสลากหนึ่งใบเนี่ยมันมีโอกาสถูกสี่ประเภทรางวัล แล้วรางวัลเนี่ยมันแปรผันไปยังไงบ้างสำหรับสามหลักนะฮะ
ตัวเลขเลือกเองนะครับเลือกสามหลักเท่านั้นนะครับมีโอกาสถูกสี่ประเภทรางวัล นะเลือกสามหลักมีโอกาสถูกสี่ประเภทรางวัลประเภทรางวัลที่หนึ่งนะครับอ้างอิงจาก สามหลักท้ายของรางวัลที่หนึ่งนะครับ สลาก แอล หก อันนี้ไม่ต้องออกการออกรางวัลไม่ต้องออกเพิ่มอ้างอิงได้เลยนะครับอันนั้นคือรางวัลที่หนึ่งนะครับสามตัวตรง รางวัลประเภทที่สองสามสลับ สามสลับนะครับก็อ้างอิงจากตัวเลขของสามเลขท้ายรางวัลที่หนึ่ง ของสลาก แอล หก เหมือนกัน นะครับตรงเลขแต่ไม่ตรงหลัก นะครับเพราะฉะนั้นใครถูกสามตรงนะจะไม่ถูกสามสลับจะไม่ให้นะครับใครถูกสามสลับก็คือไม่ได้สามตรงแค่นั้นเองแต่เวลาท่านซื้อท่านมีโอกาสถูกท่านนึกภาพไหมครับ รางวัลประเภทที่สามคือ สองตรงสองตรงก็อ้างอิงจากเลขท้ายสองตัวของ แอล หก นะครับซึ่งอันนี้ก็ไม่ต้องออกรางวัลเพิ่มออกรางวัลเหมือนเดิมอ้างอิงนะครับถ้าท่านซื้อหนึ่ง สอง สามนะแล้วเลขท้าย แล้วเลขรางวัลที่หนึ่งของ แอล หก ออกสี่ ห้า หก หนึ่ง สอง สาม นะท่านถูกสามตรงแล้วนะ แล้วเลขท้ายของ แอล หก งวดนั้นออกสอง สาม ท่านก็ถูกสองตรง ด้วยอีกรางวัลหนึ่ง นะครับ สามตรงคนที่ถูกสามตรง มีสิทธิ์ถูกสองตรงด้วย แต่ไม่มีสิทธิ์ถูกสามสลับ คนที่ถูกสามสลับ มีสิทธิ์ถูกสองตรงด้วย แต่ไม่มีสิทธิ์ถูกสองตรงชัดเจนนะครับ ชัดเจนนะ รางวัลพิเศษประเภทที่สี่ รางวัลที่สี่รางวัลพิเศษนะครับจะเอาคนที่ถูกสามตรงทุกคน นะครับเอาคนที่ถูกสามตรงทุกคน มาสุ่มเพียงหนึ่งคนได้รางวัลพิเศษซึ่งตรงนี้แหละครับจะต้องมีการออกรางวัลเพิ่มขึ้นมาตัวเลข
อันนี้เป็นการแถลงเมื่อวานนี้นะฮะอาจารย์ธนวัฒน์เนี่ยได้เสริมนะพันโทหนุน ว่าวันที่ จะเริ่มเนี่ยคืองวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนหกเจ็ด แต่การจำหน่ายเนี่ยก็จะเริ่มตั้งแต่สิบเจ็ดตุลาหกเจ็ด นะซึ่งช่วงนี้ก็จะรวบรวมข้อมูลผลกระทบต่อลูกค้ากลุ่มผู้มีส่วนได้เสียรวมทั้งผลทั้งหมดประมาณหกเดือน นะก่อนจะเริ่มจำหน่ายเต็มรูปแบบน่าจะช่วงเมษาหกแปดนะฮะ อันนี้คือสลากสามหลัก พูดง่ายๆคือเอามาสู้กับหวยใต้ดินนะ
ค่ะ
นะซื้อขายหวยใต้ดินนะคือ เลือกได้หมด ชอบเลขไหน
อืม
นะเลือกได้หมดไม่มีอั้น
ค่ะ
นะแต่ว่าเงินรางวัลก็จะแปรผันตามจำนวนผู้ถูกรางวัลเพราะว่าเป็นสลากกินแบ่ง
อืม
นะอันนี้ทำตามกฎหมายเพราะว่ามีการแก้กฎหมายแล้วก็มีการออกระเบียบอะไรออกมารองรับแล้ว นะอันนี้จะต่างจากตอนที่โดนดำเนินคดีหวยบนดินยุคโน้น
ค่ะ
เพราะว่านี่กฎหมายเรียบร้อยหมดนะฮะก็ใครที่อยากจะลองใช้บริการก็อดใจรออีกนิดนึง นะ
ก็ภายในเดือนนี้ เดือนตุลาคม
นะช่วงนี้ก็เอาธรรมดาไปก่อนนะ นะธรรมดานี่ก็เดือนชนเดือนอยู่แล้วเนี่ย
ค่ะ
อ่า
มาร่วมสนับสนุน TOPNEWS นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ